อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับเราอีกแล้ว เราคือใคร
ครับผม
วิวเซียน อ่าเซียนวิวพาเที่ยวนะฮะ
มาเที่ยวมาเที่ยว
อี พี นี้เราจะมาพาไปเที่ยวไหน
อันนี้เรามาเที่ยวเกาะเกร็ดกันนะครับ
อ่า
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้ว
นี่เราอยู่ที่วัดสนามเหนือนะครับผมอ่ะ
ครับผม อ่า เราจะข้ามเรือไปที่เกาะเกร็ดเนาะอ่า
ใช่
นี่ก็จะเป็นท่าเรือของเรานะฮะ อ่า ลองลองดูลองดูโอ้ยนี่นะ ตอนนี้เราไม่มีตังค์สักบาทนะฮะ เราต้องยืมตังค์พี่วิวนะฮะในการเดินทางข้ามข้ามเรือไปเพื่อกดแบงค์นะฮะ
ตอนแคปมันนี่
อ่า ไป
ไปไปดีกว่า
ครับ
อ่ะเราก็มามาถึงท่าเรือแล้วนะอ่าท่าเรือนี่ก็ราคาเรทตามนี้เลย อ่า
แบ่งเป็นช่วงเวลาใช่ไหมครับ
อ่าใช่เป็นเวลาครับตีตีห้าถึงหกโมงเช้าก็ห้าบาทนะครับหกโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็นก็สามบาท
อ่า ตอนนี้เท่าไหร่ ตอนนี้บ่ายสองสี่สิบห้านะฮะ
อ่าตอน อ้าวไม่มี
อ่า เราเสียไป <laughs> สามบาทนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศฮะ
โอเคสามบาท
มีพี่แป๊ะด้วยนะฮะ เป็นเพื่อนร่วมทริปของเรานะฮะ
สามารถ
อ่า ตอนนี้เรือมารับแล้วนะครับ อ่า คนละสามบาทนะครับ เนี่ย ข้ามฟากข้ามฟาก เอาเดิน
เออ
โอเค ไป ระวัง ไอโฟน ตกนะครับเนี่ย
มามาฝั่งนี้อ่ะ
อ่า นี่เก้าอี้นั่งนะฮะ เป็นแบบนี้นะฮะ แล้วแล้ว
เสียงเล่าเรื่องผ่านและตัวอักษรบันทึกเรื่องราวผ่านกาลเวลา วิถีชีวิตผู้คนวัฒนธรรมประเพณีล้วนมีเรื่องราวน่าค้นหา จากภูเขาสูงสู่ท้องทะเลกว้าง สัมผัสธรรมชาติเรียนรู้ผู้คน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ผ่าน
วิวใจไปด้วย
ได้ได้ได้โอ้
รอยยิ้มและน้ำตา
เนี่ยที่คนนักแข่งผมเลือกเลย
นี
ล้อมรวมเป็นบทเพลงกล่อมใจผู้ฟัง
่
เสียงเล่าเรื่องผ่านและตัวอักษรบันทึกเรื่องราวผ่านกาลเวลา
ครับผม สามคนครับ
สามคน
วิถีชีวิตผู้คนวัฒนธรรมประเพณี
แล้วเราก็มาถึงแล้วครับตอนนี้เราจะเข้าตลาดกันนะครับ
ล้วนมีเรื่องราวน่า
เข้าตลาดกันนะครับนี่อ่ะ
มีการให้เข้าด้วย
ค้นหา
อ่าโอ้ยมีจักรยานนะ ใครอยากปั่นจักรยานก็สามารถเช่าได้นะสี่สิบบาทเนาะ
บางครั้งสุข บางครั้งทุกข์
รอบปากเกร็ดนะฮะ
มีรถเยอะเลย
บางครั้งเหงาบางครั้งอบอุ่น
นะ เริ่มจากบ้านทรงไทยนะฮะมีของขายเต็มไปหมดเลย
แต่ทุกอารมณ์
ถือว่า ครบเสี่ยว
ล้วนมีค่า
รูปทรงสวยสวยงาม
หล่อล้อมให้ฉันเป็นเซียนเล่าเรื่องเซียนเล่า
สวยงามสวยงาม
ฮัลโหล
เรื่องผ่านและตัวอักษร
ผัดไทยเกาะเกร็ดหอมมาก
บันทึกเรื่องราวผ่านกาลเวลา
โอ้ย ไม่ยังไม่หอมเลยมีแมสปิดอยู่
วิถีชีวิตผู้คนวัฒนธรรมประเพณีล้วนมีเรื่องราว
โอ้มีโรงเรียนนะฮะ
อ๋อนี่คือทางแบบเราเดินนะทางเราเดินไปรอบ
น่า ค้นหา
เออแล้วก็ลองดูชมบรรยากาศนะ
ก้าวต่อไปบนเส้นทางนักเดินทางเก็บเกี่ยวเรื่องราวผ่านกาลเวลา
มีร้านกระบงร้านกาแฟร้านคาเฟ่เต็มไปหมดเลย รสชิมฟรีนะฮะ ระหว่างทางนะฮะ เราก็เจอ
สักวันหนึ่ง
ที่โชว์ศิลปะเนาะ
ฝันจะเป็นจริง เป็นเสียงเล่าเรื่อง
ชื่อว่าศิลป์สยามเกาะเกร็ดนะครับอ่า
ที่ยิ่งใหญ่
บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะมีซาวด้วยนะ
แรงบันดาลใจผ่านเรื่อง
ลองมาดูกันเป็นไงวิวลองบรรยายดิ
ผมว่าแรกหน้าบ้านร้าง สยองเนี่ย
ก็จะมีหนุ่มรำไทยนะฮะ โอ้ ลองมาดู
เวลาถอดรองเท้านะครับ
อ่าถอดรองเท้านะอ่าค่อยๆเดินมานะ
ไม่ได้นะ
ก็ตัวเขาเองเมื่อเขาดังปุ๊บเขาก็ จริงๆแล้วมันจะเป็นใต้ถุนบ้านจะเป็นเรื่องถ้ำที่เป็น เป็นทองหรือหลง จริงๆข้างล่างข้างข้างมันก็จะเป็นลานกิจกรรมสำหรับทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่องราวของเอ่อที่ทำนี้แหละก็คือเกี่ยวกับคนว่าไทย
ข้างในนี้นะก็จะมีพวกรูปปั้นหัวโขนอะไรมากมายเลย
ลายลักษณ์หน้าหรือเสื้อ
ไม่ว่าจะเป็นพระพิฆเนศ
จะมีกิจกรรมสามารถดู
นู่นนี่นั่นนะเรียกได้ว่า
ในข่าวสาร
เอ่อเราจะเห็นงานศิลป์เกี่ยวกับ
หรือเข้าไปบ้านศิลป์สยามเกาะเกร็ดก็จะเจอ
การปั้น นะครับอ่าที่ที่แห่งนี้นะ
อะไรครับ <laughs> ใช่ควรจะพยายามทำให้มันมีความต่าง
อ๋อ
ครับยินดีศิลป์สยามยินดีต้อนรับครับ
อืม
ที่นี่จะมีอะไรบ้างครับแบบ
ที่นี่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวรามเกียรติ์อย่างเดียวเลยครับ
อืม
อ๋อรามเกียรติ์ใช่ไหมฮะ
ใช่เพื่อที่จะให้รู้จักของความเป็นครูช่าง งานจิตรกรรมไทยนะครับโดยครับตรงนี้ก็เลยเอาเรื่องราวของ
ครู ครับ
เอ่อรามเกียรติ์มาเป็นตัวกิมมิคหรือมาเป็นซุ้มของบ้านก็อย่างที่เราเห็นนะก็คือซุ้มของบ้านเราก็จะมีเป็นลักษณะทรงนี้เป็นหนุมานอมพระพาเนาะครับเพื่อให้
อืม อืม
เอ่อให้เป็นเอกลักษณ์จริงๆแล้วถ้าสมมติเป็นแหล่งเรียนรู้จริงๆอ่ะ
อืม
เขาทำไมต้องใช้ตอนนี้
ครับ
เพราะว่าตอนนี้มันมีเกิดมีสีสันมากมายทั้งเอ่อการเป็นหนุมานแปลงออกมาแล้วก็ให้พระพระรามไปพักอาศัยตอนช่วงที่เดินป่าเนาะ
อื
อือฮึ
ม
เดินป่าแล้วมันเกิดมืดพอดีฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีที่พักอาศัย หนุมานเลยต้องแปลงกายให้ให้นอนอยู่ในป่า ก็คือมันก็เป็นลักษณะเอ่อกิมมิคอย่างหนึ่งถ้าเป็นหัวโขนปุ๊บเราต้องพูดรามเกียรติ์อย่างเดียวเลยเพราะว่าเราทำหัวโขนเพื่อเรื่องราวรามเกียรติ์เรื่องเดียว นะครับในวรรณคดีที่เป็นเป็นเป็นเอกลักษณ์ของชาติ
อืม แล้วนี่เป็นศูนย์การเรียนรู้ใช่ไหมฮะหรือว่า
เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เราตั้งใจทำเพื่อเอ่อสืบสานอนุรักษ์แล้วก็ต่อยอดให้เด็กๆรุ่นใหม่ได้เห็นว่าเอ่อครูช่างเนี่ย สร้างงานโดยที่ใช้แนวแนวคิดเดิม นะครับแล้วก็แนวคิดประยุกต์แล้วก็แนวคิดสร้างสรรค์อันนี้ก็คือใช้ปีกแมลงทับเอา
อืม โอ้
ใช่จริงๆแล้วทั้งหมดนี้ก็คือที่เราทำเนี่ยก็คือ made to order
หมดเลยเป็นงาน handmade หมดทุกอย่าง
ใช่เป็นงานงานทำมือหมดทุกอย่าง
อืม อ๋อแต่ก็มีมีขาย
มันก็คือเป็นขายอย่างอันนี้อันนี้ก็คืออุตสาหกรรม
บ้างใช่ไหม อ่า
อ่าแต่การอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ ตัวแล้วเหมือนกันแต่สีไม่เหมือนกันมันก็
อืม
มันก็จะมีความต่างกันอีกละอะไรเงี้ยฮะ
เหมาะเป็นของฝากเหมาะกับเป็นอะไรนะอ่า
เป็นเป็นของฝากใช่หรือไม่ก็เอาเป็นเป็น magnet ก็คือคนชอบเอ่อความเป็นโขนแต่ว่าเอ้ย เรามีทุนน้อยก็ได้ทั้งได้สิ่งน้อยๆกลับไป
อ่า
ก็คือเราสร้างสรรค์ด้วยใช้เศษขยะมาสร้างงาน
นี่เศษขยะเหรอ
อันนี้คือเศษขยะ
มันคือเศษอะไรอะเนี่ย
อันนี้ก็คือเศษ เศษผงถ่านอันนี้ผงถ่าน
ผงถ่าน
หรือเศษขี้เลื่อย
โอ้โห
อันนี้ก็คือผงถ่าน ผงถ่านมีประโยชน์เนาะ ก็คือ
อืม
สามารถที่จะให้เขาดูดกลิ่นได้ ดูดฝุ่นได้ครับ
อ่าเวิร์กช็อปก็ยังมีอยู่
มีอยู่ข้างล่างใช่ใช่
ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
เวิร์กช็อปมีครับ ก็คือเขียน คือจริง ๆ แล้วเวิร์กช็อปเนี่ย เราก็จะให้ ให้เขียน ให้เขียนหัวโขนเลย
เขียนหัวโขนเลย
เนี่ยครับใช่ มีหัวโขน แต่ก่อน ก่อนที่เราจะเขียนหัวโขนไซซ์เนี้ย เราก็มีลูกเล่น ก็คือให้เขียน เอ่อ ไซซ์นี้ โอเค
อ่าโอเค
เขียนแบบนี้ก่อนนะครับ ให้เห็นพื้นที่เล็ก ๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขียนเป็นหัว
อืม แล้วลักษณะการจัดนี่คือประชาสัมพันธ์ในไหนฮะ
อา เอ่อ ใน ในเฟซบุ๊กครับ
มี Facebook ใช่ไหม
มีเฟซบุ๊ก ก็
อืม
มีเฟซบุ๊ก Instagram แล้วก็ Twitter
ศิลป์สยาม
แล้วก็ศิลป์สยามเกาะเกร็ด
อื
ถ้า ถ้าเขียนว่าศิลป์สยามเกาะเกร็ดก็จะ
ม
จะโฟกัสเลย เพราะว่าศิลป์สยามจะมีหลากหลายอาชีพเนาะ หลากหลายธุรกิจ
อืม
ฉะนั้นถ้าสมมุติเขียนว่าศิลป์สยามเกาะเกร็ดเจอบ้านหลังนี้แน่ ๆ นะครับ
โอเค
เพราะมีหลังเดียว ผมก็จะเอาความเป็นดั้งเดิมกับดั้งเดิมไปอยู่ทอย
อืม
ได้ยังไง อ่า เนี้ยเราก็จะคิดให้แล้ว
โอเค
นะครับ เราก็จะสังเกตว่าพรุ่งนี้ก็คือ เราจะไปเล่นงานลักษณะเป็นงานลอยตัว หรือ
อืม
งานให้เกิดความเป็นวัยรุ่นขึ้น
เริ่มมีการดัดแปลง เริ่มมีหุ่นมีอะไรมามาใส่นะเพิ่มกิมมิคให้มันนะ
ใช่ๆ ๆมี gimmick เราก็มีเป็นตัวละครเกิดขึ้นว่า เอ่อ ท่าทางของตัวละครที่เราอาจจะหยิบยกมาเล่นเป็นยังไงครับถูกไหม
อืม
อันนี้ก็คือกระบวนการคิดก็คือสอดสีสอดแวว
อืม
มันจะไม่เหมือนสกรีน
สอดสีสอดแวว
แต่ตัว ตัวเนี้ยผมใส่นวัตกรรมเข้าไป อันนี้เรา เราใช้เส้นฝ้าย เส้นฝ้ายไป ไปหมักดิน ใช้เส้นฝ้ายเสร็จแล้วไปทอเป็นผืนผ้า
อืม
ทอเป็นลวดลาย
โอ้ใช่ป้าย
แล้วก็ทำเป็นปักเป็นเสื้อหนึ่งตัว แล้วตัวนี้มีนวัตกรรมยังไง คือซักไปเรื่อยๆ ซักไปเรื่อยๆ จากสีกากี สีกากีนะครับ สีตำรวจทหารเนาะ
อ่าครับผม
อ่า มันซักไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเครื่องปั้นดินเผา
โอ้ เออแจ๋วว่ะยิ่งซักยิ่งซักยิ่งเป็นเครื่องปั้นดินเผา
อา เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเริ่มเป็นสีโกโอรสละ
อ่า
ใช่ๆ จริง ๆ แล้วเรา เราต้องการให้ ให้เด็กวัยรุ่นน่ะได้รู้จักเรามากขึ้น
มันต้องประชาสัมพันธ์แหละหลักๆอืม
ใช่มันเลยต้องต้อง ต้องทำตรงนั้น แต่เพียงแต่ว่าเราทำคนเดียว แม้แต่สื่อ Social เราก็ต้องทำ แต่ขณะเดียวกันเราก็เจียดเวลาในการสร้างงานเนาะ ครับ <chuckles> พวกนี้ใช้มือแกะหมดเลย
งานละเอียดมากเลย
อ๋อ
ก็คือเขียนคุณก็ต้องเขียนแบบนี้ให้ได้อะ
อืม
ถ้ามาเรียนรู้
ทำได้หมดเลยอ่ะมาเรียนทีเดียวทำได้ทั้งเสื้อทั้ง
อืม
ทั้งหมอนทั้งอะไรได้หมดเลย
คือกระบวนการคิดเนี่ยครับ คือเรา เราต้องถึงต้องการให้เด็ก ๆ รุ่นใหม่อะ ได้ ได้เห็นงาน งานช่างจริง ๆ เนาะ
อืม
อา ฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าเรา เราเก็บไหม เราไม่เก็บหรอก เพราะว่าผมก็ หกสิบ แล้ว ฉะนั้นเนี่ยมาเอาไปเลย
ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบคุณครูทามมากครับได้อย่าง
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
อ่าขอบคุณ
นะคร
<chuckles> ครับ
คัรับผม
บโอ้ให้ความรู้เพียบเลย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้ความรู้เต็ม
เสียงเล่าเรื่องภาพและตัวอักษรบันทึกเรื่องราวผ่านกาลเวลา วิถีชีวิตผู้คนวัฒนธรรมประเพณีล้วนมีเรื่องราว
นะครับแต่ว่าตรงเนี้ย
ค้นหา
ยังไม่มีจะไปเจอในงาน